สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ผมจะใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับ กับกันหนึ่งกระดานนี่แหละ เพื่อเพื่อที่จะสรุป เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับให้มันจบแค่กระดานเดียว ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังตั้งแต่เริ่มต้นจนจบว่ามันเป็นไปได้ไหม กระดานเดียวจะเข้าใจและก็เป็นบทสรุปของไฟฟ้ากระแสสลับหรือ เอ ซี ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับ มาดูนะครับ เราเรียนไฟฟ้าเราจะมีโหลดอยู่แค่นี้แหละครับ เมื่อเราจ่ายแหล่งจ่ายใช่ไหมแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันจะมี จะมีสมการเราจำได้ในไปดูในคลิปแรกๆนะครับ มีสมการเป็น อี พี เท่ากับ อี เอ็ม นะ ไซ โอเมก้า t บวกด้วยเซตา แบบนี้นะ นี่คือรูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับเมื่อจ่ายให้กับโหลดทั้งสามอย่างเนี่ย มันก็จะเกิดมี แรงดันและก็จะมีกระแส มีแรงดัน มีกระแสไหล มีแรงดัน มีกระแสไหลแบบนี้ แน่นอน ในโหลดที่เป็นสามอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นโหลด R โหลด L หรือว่าโหลด C นะครับ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนหน่วยก่อน หน่วยของ R เนี่ยทุกคนทราบดีนะครับว่ามันมีหน่วยเป็นโอห์ม อ่าอันนี้ หน่วยของ L มีหน่วยเป็นเฮนรี่ครับ L เนี่ยอย่างเช่นพวกขดลวดบัลลาด อ่าคอย มอเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเป็นขดลวดทั้งหมดนะครับ มีหน่วยเป็นเฮนรี่และ C ตัวเก็บประจุนะครับ เราจะพบเจอในพวกอ่าเป็น cap cap run cap start ของของมอเตอร์ หรือตัว C ตัวเล็กๆที่อยู่ในแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้จะมีหน่วยเป็นฟาราดนะครับ อ่าทีนี้มาดูรูปคลื่นเวลาเราจ่ายรูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับให้กับโหลดทั้งสามอย่างมันจะมีคุณสมบัติเป็นยังไงครับ มาดูนะครับอ่ารูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยนะครับ ผมจะพูดถึงรูปคลื่นของกระแสกับแรงดันนะ อ่าสมมุติว่าผมพูดถึงแรงดันก่อนแรงดันถ้าสมมติสมมติแรงดันของ ของ R ขึ้นอย่างนี้ครับขึ้นที่มุมศูนย์ นี่ฮะแรงดันขึ้นที่มุมศูนย์อันนี้เป็นเป็นโวลต์นะถ้าเป็น E นะฮะกระแสก็จะขึ้นที่มุมศูนย์เหมือนกันนะ V ขึ้นยังไง I ขึ้นอย่างนั้นนี่ครับนี่คือกระแส I นะครับกระแส I ขึ้นเหมือนกันเป็นสีน้ำเงินนะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นโหลด L นะครับ ถ้าเป็นโหลด L มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ถ้าเป็นโหลด L อ่า ถ้าสมมุติผมให้ E ขึ้นในมุมศูนย์แบบนี้ นี่ E I จะเกิดขึ้นล้าหลัง หรือเขาเรียกว่า lagging นะครับ กระแสอยู่เป็นมุม เก้าสิบ องศา นี่แบบนี้นะครับ นี่คือ I นั้น I จะเกิดขึ้นทีหลัง นี่แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นทีหลัง นะ เป็นมุม เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ นะ มุมต่างเฟสตรงนี้ก็คือนี่คือมุมเซตาเซตาของ I นะครับไอตัวบนคือมุม มุมเซตาของของ V นะครับมันก็จะแตกต่างกันนะเป็นมุมเก้าสิบองศาเยื้องๆกันอยู่นะครับนี่มาดูโหลด C บ้าง โหลด C นะเป็นอย่างนี้ เหมือนเดิมครับเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไป รูปคลื่นผมเหมือนเหมือนเดิมครับผมจะให้สมมุติว่า แรงดันมันขึ้นที่มุมศูนย์แบบนี้นะครับแรงดันให้เป็น E อ่า นั้นกระแสก็จะเกิดขึ้นก่อนครับเป็นมุมเก้าสิบองศาแบบนี้ เนี่ยนะนี่คือ I นะเซตาของ I นะฮะจะเกิดขึ้นก่อนเนี่ยฮะเป็นมุมเก้าสิบองศาแบบนี้ นี่คือรูปคลื่น รูปคลื่นวาดถามว่ายากไหมก็ไม่ยากครับแต่จะมีตัวที่ง่ายกว่า การวาดรูปคลื่นแบบนี้นะครับก็คือเรียกเขาเรียกว่าการวาด phasor นะครับลองดูนะแกน x แกน y แบบนี้ เนี่ยถ้าเป็น เนี่ยเป็นแกน x แกน y ถ้าวาดเป็น phasor นะดูให้ง่ายกว่าสีดำผมแทนด้วย e นะพอเป็น phasor มันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ย e ขึ้นที่มุมเท่าไหร่ ขึ้นที่มุมศูนย์ e ขึ้นที่มุมศูนย์นี่ถ้า e ขึ้นที่ศูนย์ นะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วนะเห็นไหม e ตัวเป็นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ I มันก็จะขึ้นที่มุมศูนย์เหมือนกัน I จะทับกันกับ E พูดง่ายๆว่าถ้า E ถ้า E มันเลื่อนมานี่ E E ไปไหนไอ I ก็ไปด้วยแหละเนี่ย E ไปไหน I ไปด้วย พี่ไปไหนผมไปด้วยประมาณนั้นนะมุมจะไม่ต่างกันถ้าเป็นโหลด R ถัดมาครับถ้ามันเป็น โหลดนี้ อ่าแกน x นี่แกน y ถ้ามันเป็นโหลด L นะถ้ามันเป็นโหลด L อ่า E เนี่ยขึ้นที่มุมศูนย์ใช่ไหม E ขึ้นที่มุมศูนย์ถ้าโหลดโหลดตัวเดียวนำนะ E ขึ้นที่มุมศูนย์ นะถ้า E ขึ้นที่มุมศูนย์ I จะเกิดขึ้นทีหลังเป็นมุมเก้าสิบองศานี่ไงความต่างกันตรงนี้เก้าสิบองศาเพราะนั้น I ก็ขึ้นตรงนี้ นี่คือ I คือมันจะเป็นมุมฉาก I จะล้าหลังมุมเซตาเนี่ยจะล้าหลังเป็นมุมเก้าสิบองศา นะเซตา V กับเซตา I ต่างกันต่างเฟสกันแบบนี้นะครับสุดท้ายถ้าเป็น phasor ของโหลด C จะเป็นอย่างนี้ครับ นะแกน x แกน y phasor อ่าถ้าผมให้ E ขึ้นที่มุมศูนย์เหมือนเดิม นะนี่ E I ขึ้นตรงไหนล่ะ I เกิดขึ้นก่อนเนี่ยฮะเกิดขึ้นก่อนนี่คือแกน นะเห็นไหม I เกิดขึ้น E เพิ่งขึ้นที่มุมศูนย์เนี่ยเพิ่งขึ้นแต่ I ขึ้นมาตั้งนานแล้วเห็นไหมฮะ I ก็จะขึ้นก่อน นะนี่ I แต่เก้าสิบองศา I เกิดขึ้นเขาเรียกว่า leading กระแสจะนำหน้าทีนี้ถัดมานะครับถัดมามาดู impedance บ้าง Impedance นะครับ เราเรียกว่ามันให้มันเป็น Z มีหน่วยเป็นโอห์มนะ impedance impedance ของ R นะครับ Z ของ R ก็คือ R เองครับนะ Z ของ R ก็คือ R มีหน่วยเป็นโอห์มมันเป็นความต้านทานอยู่แล้วไงโอเคไหมครับ แต่ถ้าถ้าเราจะเอามันมาคำนวณในกฎของโอห์มจะเข้าสูตรในกฎของโอห์มสามเหลี่ยมใช่ไหมกฎของโอห์มเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยน L L มีหน่วยเป็นเฮนรี่นะให้เป็น R เพราะฉะนั้นค่า impedance ของมันเขาเรียกว่าค่า เอ็กซ์ แอล นะ เอ็กซ์ แอล ของมันนะ inductive inductance นะ เอ็กซ์ แอล ซึ่งก็จะหาได้จาก J omega L หรือ J สอง pi เอฟ แอล เพราะ omega คือสอง pi F แบบนี้นะครับ ส่วน C C นะครับเขาเรียกว่าค่า เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ซี หรือลบ J ส่วน omega C หรือลบ J ส่วนด้วยสอง pi เอฟ ซี นี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นโอห์มแล้วนะฮะ แปลงให้มันเป็น impedance ก็ใช้สูตรนี้นะครับ ถัดมา admittance ก็คือส่วนกลับของ impedance ก็คือค่า Y อันนี้จะมีหน่วยเป็นโม หรือบางคนใช้คำว่าซีเมนก็ได้ เป็นส่วนกลับ เป็นส่วนกลับของความต้านทาน นั้นส่วนกลับของความต้านทานก็คือค่าความนำครับ ก็คือค่า G ค่า G นะมีหน่วยเป็นซีเมนหรือโมก็ได้ ส่วนค่าส่วนกลับของ เอ็กซ์ แอล ก็คือค่า บี แอล ก็เรียกว่า inductive susceptance นะ บี แอล ก็จะเป็นส่วนกลับของกันนะครับ ก็เป็นลบ J ส่วนด้วย omega L นะครับ หรือลบ J ส่วนด้วยสอง pi เอฟ แอล นะ ถัดมาครับ ค่าความนำของตัวเก็บประจุนะครับ ก็ค่า บี ซี นะ หรือค่า J อ่า J omega C ครับ J omega C หรือ J สอง pi เอฟ ซี นะครับ อันนี้จะมีหน่วยเป็นซีเมนต์หรือโมส่วนกลับของมันนะครับ นี่กำลังกำลังไฟฟ้าเนื่องจากกำลังไฟฟ้าบ้างนะครับ กำลังไฟฟ้า P เนี่ยหาได้จากสูตร P เนี่ยเท่ากับ E คูณ I แล้วก็คูณ power factor นะครับ หรือ cos theta นะนะ cos theta ก็คือค่า power factor นั่นเอง เนี่ยกำลังไฟฟ้าใน R นี่ก็จะหาได้จากนี่แหละครับ P เท่ากับ E คูณ I คูณกับ cos มุมเซตาของความต่างเฟสระหว่างกระแสกับแรงดัน นี่คือสูตรในการหากำลังไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นโหลด L หรือโหลด C กำลังไฟฟ้าเป็นศูนย์วัตต์เลย มันจะเป็นกำลังไฟฟ้าที่สูญเสียไปนะครับ นี่มุมต่างเฟสระหว่างกระแสกับแรงดันของในโหลด R ครับ โหลด R มุมต่างเฟสคือ phi I หรือ phi V นะครับ ลบ phi I หรือมุมต่างเฟสนั่นเองครับ ของกระแสแรงดันจะมีค่าเป็นศูนย์ คือมัน in phase กันเรียกว่า in phase กัน ถัดมาก็คือมุมต่างเฟสระหว่างกระแสกับแรงดันของ โหลด L นะครับอ่าเซตา V กับเซตา I จะ อ่าตัวนี้นะ V นะ V อ่าหรือถ้าถ้าถ้าเราพูดถึง I ก็ได้ครับ I lag V อยู่เป็นมุม เก้าสิบ องศา หรือพูดง่ายๆว่ากระแสล้าหลังเลยนะ กระแสมันจะเกิดขึ้นล้าหลังแรงดันเป็นมุม เก้าสิบ องศา กระแสพุ่งขึ้นตรงนี้ แรงดันขึ้นแล้วที่มุมศูนย์ไหมแรงดันขึ้นแล้วแต่กระแสนี่มาขึ้นที่มุม เก้าสิบ อย่างนี้นั้นกระแสจำไว้นะครับ กระแสจะ lag กระแสล้าหลังแรงดันเป็นมุม เก้าสิบ องศา สุดท้ายโหลด C ครับ มุมเซตาระหว่างโวลต์กับ แรงดัน ก็จะเหมือนกันครับไอเนี้ย นะ I จะ lead ครับ lead V อยู่เป็นมุม เก้าสิบ องศา นี่แหละครับก็เป็นบทสรุปของ ไฟฟ้ากระแสสลับครับทั้งหมดเลยว่าเป็นการสรุปให้เห็นว่าโหลดทั้งสามตัวโหลด R โหลด L โหลด C เมื่อมาต่อกับแรงจ่ายแบบนี้ ที่มาต่อกับแรงจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับมันจะมีพารามิเตอร์ต่างๆเป็นดังกระดานนี้ครับที่ผมสรุปจบในกระดานเดียวครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวตัวอย่าง เกี่ยวกับการคำนวณค่อยมาดูในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีทุกคนครับ